เย็นๆมาละนะคะลูกค้าขา ไปได้เลย แม่ใครอยู่โซนเหนือ ไม่ไม่ต้องโซนเหนือหรอกโซนอีสานก็เริ่มจะเข้าลมเย็นกันแล้วใช่ไหม นะจะบอกว่าภาคอีสานหนาวมากเนี่ยอย่างอย่างบ้านวีเนาะบุรีรัมย์นะแม่อู้หลายจังหวัดเหลือเกิน <laughs> อยู่หลายจังหวัดเหลือเกินนะจริงๆก็เกิดอยู่กรุงเทพนะแต่แต่ไปไปอยู่บุรีรัมย์สักพักหนึ่งแล้วก็ไปอยู่เพชรบูรณ์นะหลายจังหวัดมากเลย
บุรีรัมย์เย็นแล้ว บุรีรัมย์เย็นแล้ว
เย็นแล้วหนาวแล้วเริ่มแล้วเริ่มเย็นๆแล้วลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตมีซิปนะคะตัวนี้ มาเลยมาเลย ตัวนี้คือมีงานแบบ เน้นหนาวเลยแม่ก็คือเป็นบุเลย บุนวมนะคะบุนวมบุไร้ดาวเงี้ยไปลุ้นไร้ดาวแบบแจ็คเก็ตขนเป็ดกันได้นะคะ ลูกค้าอ่ะมาเลย
มีตังมาด้วย
โชว์เลย เก็บไปเลย <laughs> เออ
เดี๋ยวนะให้ลูกค้าเลยเขาพูดแล้วอ่ะ
ได้เลยใคร
ตัวแรกเลยนะ
อ้าวใครใครได้ลูกรีวิวนะ แถมแถมเงินไปด้วยลูกค้า <laughs> แถมเงินไปด้วยเดี๋ยวใส่กระเป๋าไว้ให้ นะคะนี่
ตัวไหนไม่รู้นะไป
เดี๋ยวใส่ตัวนี้ตัวแรกเลยนี่รูดซิปให้ด้วยชึบ
ตัวแรกสุดท้ายมันก็ไปอยู่ในกระเป๋า
มาลูกค้า แจ็คเก็ตมีซิปค่ะ อันนี้มี hood นะแม่งานดีมาก เป็นแบบ feel เดินลุยหิมะได้นะคะลุยหิมะได้เลยลูกค้า
เหยียบไปเลยเผื่อ
ตัวนี้ก็คือจะเน้นแบบอากาศติดลบได้ เน้นอากาศติดลบได้แม่คือบุค่อนข้างหนาเลย บุค่อนข้างหนาเลยนะคะ พี่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะแก
อ้าวทำไม
โอเค มา เดี๋ยวโชว์ไปก่อน เดี๋ยวโชว์ไปก่อนลูกค้า อุ๊ย ตัวนี้เลิศ ตัวนี้ผ้า cotton แม่ สีน้ำตาล ผ้า cotton hood บุ fleece นะคะแต่งตรงนี้เลย ลูกค้า hood แต่ง fur นะคะ ผ้า cotton งานไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ M L ประมาณนี้ มี
รวมบางเด็กวันนี้เปิดไหมคะ
กระเป๋า รวมบางเด็กยังไม่ได้เปิดเลยแม่จ๋า วันนี้วิยังไม่ได้เปิดรวมบางเด็กให้เลยนะคะ วิอันนี้ดีของมิซูโน่ ของมิซูโน่ นี่เลยค่ะ สวยมาก เป็นโค้ทยาว เป็น feel โค้ทยาวลูกค้า
โอ้สวยจัง
ของมิซูโน่นะจ๊ะตัวนี้ สีดำพี่ไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล ได้ แอล เอ็กซ์ แอล ได้ ตัวนี้บุไม่หนามากนะคะ มีแบบ ขน fleece นุ่มๆ ด้านด้านด้าน hood เออ สวย สวยเลยสวยเลยลูกค้า อุ๊ย อันนี้ดี เนี่ย ตอนนี้คือ จะบอกว่าเขาไปเที่ยวนี่กันเยอะมากเลยอะที่จีนอะแม่ที่ว่ามีเขา ดารุณีปะเขาห้าเขาของจีนอะดารุณีอูน่าเที่ยวมากเลยอะ สวยมากลูกค้า อันนี้อันนี้เป็นเกือบจะเป็นขนมปังแล้วอีกนิดนึง นุ่มมากลูกค้า อากาศติดลบได้ค่ะ อากาศติดลบได้ค่ะ อ่านี่ ตัวนี้เป็นอากาศแบบเย็นนิดนึงนะคะ เย็นหน่อยไม่ได้ติดลบมาก เป็น feel ข้างนอกผ้าร่มข้างในเป็นบุขนฟลีซนุ่มๆนะคะ เออใส่อุ่นๆได้ สีขาวซิปหน้าลูกค้าซิปยังดีอยู่เลยนะ นะคะซิปยังดีอยู่ลูกค้า ถ้าซิปเสียซิปพังอ่ะแม่ไปทำได้เลยนะคะถ้าซิปเสียซิปพังแม่ไปเปลี่ยนได้เลยนะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คละหญิงคละชายนะคะ ลูกค้าขาคละหญิงคละชายรีวิววิส่งให้ฟรีวันนี้เปิดให้สองลูกงาน เนี่ยงานแจ็คเก็ตหายากราคาถูกๆแบบเนี้ยพี่แล้วได้งาน เก้าสิบ กิโลอ่ะนะคะแล้วได้ราคาแค่แบบ สองพันเก้าร้อย งาน เก้าสิบ กิโลนะคะ ลูกค้าแจ็คเก็ตมีซิป บอกเลยว่าจึ้งเกินราคาแม่ขายไปห้าตัวไม่ได้กำไรคืนแล้วนะ
ดูซับในในแบบว่า
วู้ เวอร์วางเป็นขนลูกค้าเป็น feel แบบขนแบบขนสัตว์นะคะขนเทียมลูกค้า ตัวเนี้ยหนูปะได้เลยนะวิไม่มันเป็นป้ายนี้ด้วย มันเป็นป้ายวินเทจป้าตัวเนี้ยใครรู้แบรนด์มั่งของญี่ปุ่นแม่เนี่ย ได้อยู่สามร้อยอุ้ยสามถึงสี่ร้อยเลยนะนี่
ฟ้าใส่เลยก็ได้
ลูกค้า แต่ว่าอันนี้มันเป็นขนน่าจะได้ราคาเยอะอยู่ใครเล่นงานหนาวอะวิไม่ค่อยรู้ราคา การตลาดขายปลีกเท่าไหร่นะลูกค้าค่ะ คือมันแบบ up ได้เยอะอะแม่สองพันเก้าแม่ขายแค่ห้าตัวไม่ได้กำไรคืนทุนแล้วนะ ได้กำไรด้วยได้ทุนคืนแล้วด้วย <laughs> เออ แค่สองพันเก้าร้อยน้องมอสรหัส ซี เอฟ มาได้เลยจ้ะลูกรีวิวลูกที่หนึ่งปอปาศูนย์สองนะคะ ลูกแรกปอปาศูนย์สองลูกรีวิวนะคะ ส่งฟรีไปเลยนะคะเออ ใช่ฉันงงอยู่ทำไมเป็นอย่างนั้นปอปาศูนย์สองลูกค้าลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ GOLSE-W ศูนย์ห้า ใครเอาก็เอานะแม่รีวิวส่งให้ฟรี เพราะว่าอันเนี้ย ดับเบิลยู ศูนย์ห้า หนูบอกเลยมันคุ้มเกินราคา มันคุ้มเกินราคาไปแล้วอะลูกค้า สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อย แม่แล้วตัวนี้เป็น hood ด้านในเป็นขนฟลีซลูกค้า
อาดิดาสครับ
นุ่มมาก Adidas ค่ะ มาแล้วงานแบรนด์นะงานแบรนด์ออกนะคะ ลูกค้าไปลุ้นไปเปิดลุ้นกันได้เลย มา ใครอยากได้รีวิวปอปาศูนย์ห้าใช่ไหมจ้าน้องมอสปอปาเออปอปาศูนย์สองปอปาศูนย์สองรีวิวส่งให้ฟรีลูกค้าวินี่สวย อันนี้มีซิปเอ้ยไม่ใช่ซิปเป็นกระดุมแป๊กนะกระดุมแป๊กเสริม hood ด้านบนลูกค้า สองพันเก้าร้อย แม่ ได้ยินไม่ผิดแน่นอน สองพันเก้าร้อย แจ็คเก็ตมีซิปลูกค้า มีขนเป็ดไหลดาวตัวนี้จึ้งมาก ตัวนี้เลิศตัวนี้ปังค่ะพี่วินี่สวยเป็นสไตล์ feel แบบ bomber jacket แต่นางจะมีความบุแบบขนมปังอ่ะแม่ ตัวนี้ขายได้เลยนะจริงๆห้าร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบประมาณนี้เลยปอปาศูนย์สองแม่แม่ <laughs> ปอปาศูนย์สองรีวิวส่งให้ฟรีนะคะรีวิวส่งให้ฟรีนะมีตำหนิเปื้อนตรงคอนิดนึงค่ะทำความสะอาดได้นะมีตำหนินิดนึงนะแม่นะอ่ะเปิดกางเกงยีนหญิงไหมคะวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะคุณพี่ค่ะวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยอุ้ยลูกค้า ใครจะเอารีบเอาเลยนะคือหนูจะบอกมันสวยมากเลยอะ ในกล้องไม่รู้เป็นยังไงแหละแต่ว่าลูกรีวิวที่เปิดอยู่สวยจึ้งมากแบรนด์ปะ ใช่ไหมใช่ไหม น่าจะเป็นแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นเลยลูกค้าอันนี้เป็นแจ็คเก็ตบุนะ ติดลบได้ผู้ชายได้แม่ผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยงานใส่ติดลบได้เลยค่ะงานหนาวแม่ สองพันเก้าร้อย นะรีวิวปอปาศูนย์สองส่งให้ฟรีค่ะรีวิวปอปาศูนย์สองส่งให้ฟรีเลยนะคะ ใครอยากได้พิมพ์มาตอนนี้ด่วนๆเลยแม่ปอปาศูนย์สองกระสอบรีวิวตัวนี้ของ Nike ไซส์ L ด้วยตัวนี้ของ Nike ไซส์ L แล้วงาน detail ดีมากลูกค้าเป็นงานโค้ทยาวของ Nike นะคะ งานโค้ทยาวของ Nike นะคะตัวนี้มี hood ให้ลูกค้า นะคะตัวนี้ไม่มีกระเป๋าเก็บไอ้นี่มาช่องเก็บ hood นะลูกค้าแต่ Nike เป็นโค้ทยาวพี่ หกถึงเจ็ดร้อยบาทต่อตัวงานปลีกนะคะโค้ทยาวของ Nike ลูกค้า สวยมากปอปาศูนย์สองลูกค้าเอาไหมเอาไหม นี่อันนี้ของยามาฮ่า เวียนนี้สวยนะลูกค้าทำเนื้อผ้าดีมาก
คอมเมนต์มันเป็นของเพจประเทศลาว
หืม เอาเหรอ
อืมไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ามาลูกค้า อุ้ยตัวนี้สวยซิปซิปหน้าคู่เลย
มาได้เวลาหาตังค์
ฮูดบุกขนหมดยังคะหมดแล้วค่ะแม่สเวตเตอร์เด็กมีเอ้ยหนูมีเปิดนะเดี๋ยวมีของเด็กเปิดให้ อ่าพี่มะเหมี่ยวบอกว่ารีวิวผ้าร่มไหมคะวันนี้ยังไม่ได้เปิดผ้าร่มจ้ะแม่ติดจองหมดแล้ว ติดจองไปหมดแล้วค่ะ อุ๊ยอันนี้เหมือนจะเป็น อันนี้แบบอันนี้คือดีมากลูกค้า อันนี้สวยสีครีม ใครชอบงานสีครีม
มีขาสั้นไหมคะ
ขาสั้นขาสั้นขาสั้นแบบไหนจ๊ะแม่รวมกางเกงหรือว่าประมาณไหนพี่สรัน หนูอ่านถูกหรือเปล่านี่เว้ยนี่สวยอะลูกค้า ปอปาศูนย์สองนะลูกค้า งานแจ็คเก็ตมีซิปค่ะพี่งานรวมเนื้อผ้าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นงานหนาวเลยมีอาจจะมีติดบางไปด้วยพวกผ้าคอตตอนผ้าร่มอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าจ๋า คาโก้ไม่มีเลยค่ะพี่ถ้าคาโก้นี่คือ ไม่มีเลย <laughs> ขาสั้นขายาวหมดเกลี้ยงเลยอะนะคาโก้คาโก้ขายดีมากช่วงนี้นะคะคาโก้ น้องแบบไปเร็วมาเร็วนะคะน้องไปเร็วมาเร็วมากๆเลย อันนี้สวยมากป้ายเวอร์มาก อุ้ยอันนี้ดี อันนี้เนี่ยกันกันหิมะได้ติดลบเลยอะ
โยนเนี่ยครับ
โยเนกค่ะ โยเนกค่ะ อุ้ยนี่สวยนะ สไตล์แบบว่า โอ้ street street นิดนึงลูกค้า
เพจได้สติ
วินเทจได้ street ได้ ตัวนี้บุนิดนึงลูกค้า มี hood มีกระเป๋าเก็บ hood ด้วยใช่ไหมตัวนี้ โอ้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่มีกระเป๋าเก็บ hood แต่ว่ามีซิปเอา hood ออกได้ลูกค้าตัวเนี้ย รูดรูดซิปออกได้เลยนะ hood เก็บ
คาโก้สั้นนะคะ
ไว้ได้เลย คาโก้สั้นไม่มี ตอบไปแล้ว <laughs> คาโก้สั้นไม่มีของแล้วลูกค้า delay ซะแล้ว <laughs> อ่ะมาแม่ปอปาศูนย์สองรีวิวส่งให้ฟรีนะแจ็คเก็ตมีซิปค่ะ ใครอยากรับลูกรีวิวนะลูกค้าค่ะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ปอปาศูนย์สองมาได้เลยค่ะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ปอปาศูนย์สองมาได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ ปอปาศูนย์สองส่งให้ฟรีนะลูกค้าค่ะ สวยนะลูกค้า ใครจะรับพิมพ์มาได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้หนูบอกว่าราคามันถูกมาก ราคาแค่ สองพันเก้าร้อย แม่ งาน เก้าสิบ กิโลนะคะ ไม่ใช่งานลูกเล็กเด้อ งาน เก้าสิบ กิโลค่ะพี่ โชว์ให้ดูทุกตัวเลยว่างานมันจึ้งมันเลิศมากเลยอะนะคะ ได้ทั้งตัวยาวตัวสั้นเลยนะคะ บอกเขาหน่อยว่าฉันไลฟ์สดอยู่ ค่อยติดต่อมาใหม่
ฮัลโหลค่ะ
อ่ามากางเกงสเวตเตอร์มีเบิกมาให้แล้วพี่
ตอนนี้ไม่ว่างค่ะวิกำลังไลฟ์สด
กางกางเกงสเวตเตอร์ มีเบิกมาให้แล้วนะคะ รอได้เลยอู้อันนี้เลิศ อันนี้แอบเลิศ อันนี้ด้านในเป็นแบบขน fur นะแม่ fur เทียม สวยมาก นะ งานสวยเลิศ งานสวยจึ้งนะคะ ลูกค้าสองเก้าแม่ เอาไหม ดูหกสิบสี่ท่านนะตอนนี้ หกสิบสี่ท่านนะตอนนี้ ของไม่เยอะ ของมีมาไม่เยอะ แล้วงานได้งานญี่ปุ่น งานรวมหญิงและชายไซส์ดีมากไม่เล็กจนเกินไป วันนี้เปิดกระสอบอะไรบ้างครับ เยอะอยู่นะแม่ หกลูกเจ็ดลูกอยู่นะ
ไม่ได้เปิดอะไร
หายใจก่อนพูดเยอะไปหน่อย <laughs> เริ่มแรปแล้ว เริ่มจะเป็นแรปเปอร์แล้วลูกค้า อุ้ยนี่สวย อันนี้ดี อันนี้เลิศ สวยมาก cotton ขายาว cotton ขายาววันนี้ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังพี่ฝน นะคะวันนี้วิยังไม่ได้เปิดเลย แบร์เหรอพี่ แบร์ใช่ไหม cotton ขายาวแบร์ใช่ไหม บี หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม ถ้าถ้าป้ายแบร์ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเลยพี่ฝนจ๋า ถ้าตอนนี้ป้ายแบร์ยังไม่มีกำหนดเลยลูกค้า
อาซุยครับ
ฮะ สวยจึง รอดูกางเกงสเวตเตอร์ค่ะได้เลยวิเปิดให้นะคะ ตัวนี้งานแจ็คเก็ตมีซิปค่ะแม่ รับไหมเอ่ย รับไหมเอ่ย รีวิวส่งให้ฟรีเด้อ รีวิวส่งให้ฟรีนะ จี ยู ค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้หมดเลยแล้วงานก็คืองานเลิศงานเก๋นะคะมีความติดแฟชั่นนิดนึงนะอุ๊ยอันนี้เหมือนจะใส่ได้สองด้าน เป็นฟรีซด้านในเป็นฟรีซนะคะผ้าฟรีซ นี่เลยค่ะ อุ๊ยสวยอ่ะเอออันนี้ใส่ได้สองด้านลูกค้าจ๋านี่ ด้านด้านอีกด้านหนึ่งเป็นผ้าร่มอีกด้านหนึ่งเป็นผ้าฟรีซ
Golden Bear ค่ะ
Golden Bear ค่ะ Golden Bear อุ๊ยอันนี้ขนนุ่มมาก ไม่แน่ใจว่าขนแท้หรือเปล่าลูกค้ามันนุ่มเกินไปแล้ว มันนุ่มมากๆเลยลูกค้า อุ้ยมีอันนี้มาด้วยสวยจึ้ง นะคะคุณพี่ขางานหน้าหนาวงานขายหนาวเลยใครไลฟ์สดงานแบบ อ๋องานแจ็คเก็ตกันหนาวเนาะลูกค้าปอปาศูนย์สองนะปอปาศูนย์สองรีวิวส่งให้ฟรีเลย สองพันเก้าร้อย นะรีวิวส่งให้ฟรีเลย สองพันเก้าร้อย บาทลูกค้าราคาดีขนาดนี้นะคะไม่พลาดแล้วแม่สวัสดีค่ะพี่จันจิลาจ๋าตัวนี้งานแจ็คเก็ตมีซิปพี่งานสวยมากเลยอะแม่
ยูค่ะ
จี ยู ค่ะ แล้วเป็นงานแบบอย่างเงี้ยแม่บูดนวมแบบขนมปังงานติดลบด้วยเลยอะงานติดลบได้เลยอุ้ยนี่ก็สวยเป็นช่วงแบบสม็อกเอลนิดนึงลูกค้านะสวยมากเลยปอปาลืมแล้ว
สองศูนย์สอง
ปอปาศูนย์สอง <laughs> พูดอย่างอื่นจนลืมหน้าเสียบแล้วเนี่ยปอปาศูนย์สองค่ะกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะจะโซเอาได้ยังเนี่ย <laughs> เออจะได้เปิดอีกลูกให้ลูกค้า
เปิดให้ดู
ลูกรีวิวส่งฟรีนะแม่ นี่ อันตัวนี้ได้เลยห้าร้อยกว่าบาท ข้างในแบบบุขนฟีดไม่มีกระเป๋าด้วยสวยมากเลย อันนี้อุ้ย ทำไม เอออ่านี่ลูกค้า งานแฟชั่นมีนะงานแฟชั่นมีให้ลุ้นนะลูกค้าขา เนี่ยแต่ส่วนใหญ่หนูก็ว่ามันมันมันดีนะทรงมันสวยแทบทุกตัวเลยหญิงชายได้หมดค่ะคละหญิงคละชายนะคะลูกค้าเนี่ยคละหญิงคละชายไปเลยค่ะลูกค้าขา อะไรเขาเป็นไรอ่ะ เขาไหวไหม เออ อันนี้ feel แบบวินเทจมากเลย จอนอะไรนี่แหละ <laughs> ไม่หนามากใช่ไหมคะ
แน่นที่สุดอะสอบเนี่ย
จากตาเนื้อที่เห็นนะพี่ตำหนิที่เจอก็มีแค่แบบว่าอาจจะมีซิปเสีย ซิปเสียอาจจะมีแบบ เหลืองนะอาจจะมีซิปเสียเหลืองบ้างประมาณแบบ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เน้น ส่วนใหญ่จะเน้นหนาใช้คำว่าส่วนใหญ่จะเน้นหนาเลยแบบว่าบุขนบุนวมบุฟีดด้านในอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งฮูดทั้งตัวคอกลมนะตัวแบบ bomber jacket สไตล์แบบแฟชั่นใส่แบบติดลบได้อากาศหนาวนิดนึงได้แต่จริงๆมันก็มีตัวติดพวกผ้าบางไปด้วยพวกผ้าคอตตอนกับผ้าผ้าร่มอ่ะแม่มีนะมีติดผ้าร่มไปด้วยเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ไม่ได้หนามากตัวเนี้ยไม่ได้หนามากนะคะก็คือกันหนาวได้อยู่ใส่ขับรถได้นะคะแต่ว่าจะมีเสริมตัวผ้าฟลีซทางด้านปกคอด้วยนะไอตัวนี้ไม่ได้หนาผ้าร่มตัวนี้สวย นะ สองพันเก้าร้อย บาทปอปาศูนย์สองนะแม่ลูกรีวิววิส่งให้ฟรีเลยงานน้ำหนักเก้าสิบกิโลแม่งานญี่ปุ่นด้วยนะราคาแค่สองเก้าด้วย ราคาแค่สองเก้าด้วยอุ้ยอันนี้สวยอันนี้เป็นแบบ แกะแกะตัว
งานห้าห้า แอล มีไหมคะ
เฟอร์ได้ ห้าห้า แอล มีป้ายบูนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมดหรือยังแม่เพราะเมื่อวานขายใกล้หมดแล้วล่ะ นะคะ
ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ดราคาเท่าไหร่ครับ อุ้ยนี่สวย
ใช่จ้า
โอ๊ต
ห้าศูนย์หก สามพันเก้า ห้าศูนย์เจ็ด หกพันห้าค่ะ
ห้าศูนย์หก หกพันเก้า
สามพันเก้า
เอ้ยสามพันเก้า ห้าศูนย์เจ็ด
หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาทค่ะ
เบอร์ เบอร์
ฮะ
เบอร์เบลอ
ไหนเบอร์เบอร์
เธอ
อุ้ยเหงื่อออกแล้วว่ะฉันเอาทิชชู่ไว้ไหนอุ้ยแม่ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยนะ งานหนาวอ่ะงานหนาวก็คือขายดีมากเลยใครเล่นงานแบบผ้าฟลีดผ้าแบบว่าอุ้ยแต่ผ้าฟลีดขายดีนะตอนนี้เขาไปเที่ยวจีนกัน เนี่ยลูกค้าสองเก้าเด้อสองเก้าปอปาศูนย์สองนะคะปอปาศูนย์สองใครอยากรับลูกรีวิววิส่งให้ฟรีเลยกระสอบรีวิวเก้าสิบกิโลงานญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นสวยๆเลิศๆอุ้ยนี่สวยมาก อุ้ยนี่เลิศ ตัวนี้สวยมากลูกค้า งานฮูด งานฮูดแล้วข้างในเป็นบุฟรีดอ่ะ สองเก้าแม่ขายตัวสองตัวคืนทุนได้แล้วมั้ง <laughs> สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าใครจะรับนะพิมพ์รับลูกรีวิวปอปาศูนย์สองมาได้เลยค่ะ อันนี้งานผ้าคอตตอนเวยนี่สวย โอเซอร์ตัวนี้โอเซอร์แม่ผ้าคอตตอนข้างนอกสีเหลืองอุ้ยขับผิวมากเลยผ้าเนี่ยใส่แล้วขาวจั่วเลย สวยมากสวยมาก นะคะลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะใครอยากได้ปอปาศูนย์สองมาได้เลยนะเดี๋ยววิไปลูกใหม่แล้วนะเดี๋ยววิจะไปลูกใหม่แล้วนะลูกค้า นี่
ห้าร้อยเอราคาเท่าไหร่
สวยมาก ครับ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ สวยๆจึ้งๆเลิศๆเลยใครอยากได้ลูกรีวิวปอปาศูนย์สองนะ เก้าร้อย เอ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้า เก้าร้อย เอ สองพันเก้าร้อย สินค้าหมดแล้วนะคะสินค้าติดจองหมดแล้วจ้ะแม่สินค้าติดจองหมดแล้วนะคะมาด้านหลังกันหน่อย เดี๋ยวด้านหลังกันเลยค่ะลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย นะรีวิวยังว่างนะคะลูกค้าขาตัวนี้ของมิซูโน่เป็นตัวคลุมยาวเป็นโค้ทเลยลูกค้าสวยมากสีดำนะคะลูกค้าคือผ้าค่อนข้างสะอาดเลยอ่ะซูมให้ดูอันนี้สีดำนะ งานเนี้ยบมากลูกค้าค่ะงานสวยๆเลยอันนี้ของไนกี้อุ๊ยอันนี้ราคาสูงลูกค้าไนกี้ค่ะตัวยาว ไนกี้ตัวยาวเลยอุ้ยอันนี้ติดกั๊กหน่อยนะลูกค้าแต่เป็นกั๊กที่แบบสีครีมของแอมเบร่าปะ เอองะเนี่ยแบรนด์ นะคะลูกค้าไปลุ้นแบรนด์กันได้ สวยมากบุแบบว่าบางทีมันบุไอ้นี่นะพี่พวกไลท์ดาวอะนะคะบุไลท์ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเปิดได้เลย ไปเปิดลุ้นได้เลยค่ะอุ้ยนี่ feel แบบว่า เล่นไอ้นี้มากเลยสกี เล่นสกีท่ามกลางหิมะ <laughs> สวยมากลูกค้าขาหญิงชายครับปนรวมไปเลยนะแม่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะนี่อุ้ยอันนี้สวย อันนี้ถ้าคุณผู้ชายใส่เนาะสวยมากเลย ไปเที่ยวต่างประเทศได้ สวัสดีค่ะพี่ปอนสักครู่นะเดี๋ยวหนูเปิดให้ เดี๋ยวหนูเปิดให้เดี๋ยวลูกต่อไปเอากางเกงสเวตเตอร์ให้หน่อยนะ กางเกงสเวตเตอร์ให้เลยต่อได้เลยจ้ะเพราะว่าตอนนี้หกศูนย์สี่ เค ดับเบิลยู อี หมดแล้ว โซเอาแล้วค่ะ พี่กัลยาณีขอบพระคุณมากค่ะอูแต่มันสวยจริงพี่หนูก็งงอยู่ทำไมไม่มีใคร ซี เอฟ นี่อันนี้บุขนนะพี่อูตีฟูแล้วสวยสวยกางเกงผ้าร่ม กางเกงผ้าร่มน้องมีปะใบเธอดูใบให้หน่อยกางเกงผ้าร่มสักครู่นะแม่
คู่นะคะ
อุ้ยอุ้ยแต่ผ้าร่มพวก เค ดับเบิลยู อี ก็ยังมีอยู่นะแม่
กางเกงผ้าร่มมีค่ะ เก้าสิบกิโล สี่ศูนย์หนึ่ง
รหัสอะไรคะ สี่ศูนย์หนึ่ง เอ ค่ะพี่อ่อนละมุน พี่อ่อนละมุนจ๋า สี่ศูนย์
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง ราคาเท่าไหร่อะ
ราคา แปดพันห้าร้อย ค่ะ
ราคาแปดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า
เข้าสองลูก
อุ๊ยไม่ใช่ติดจองหมดแล้วเหรอ
มอสเช็ค
<laughs> งานญี่ปุ่นมันเร็วว่ะ กอไก่หนึ่งเจ็ดเท่ากับสามกอไก่หนึ่งเจ็ดคือรหัสอะไร สวยมากอะแม่กอไก่เอ้ยอะไร <laughs> รีวิวขายแล้วนะลูกค้ารหัส ซี เอฟ ลูกใหม่อะไรนะน้อง
เกงผ้าร่มเหลือหนึ่งลูก
กางเกงผ้าร่มพี่อรมูลว่างจองหนึ่งลูกค่ะลูกค้าใคร ซี เอฟ ได้แล้วโอนยอดได้เลยนะคะ
กอไก่สามเจ็ดนะคะผ้าร่ม
ผ้าร่มกอไก่สามเจ็ดลูกใหม่เมื่อสักครู่กอไก่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาจ้ะอุ๊ยจะหมดแล้วอ่ะมาลูกค้าเซตนี้แค่ลูกเดียวกระสอบเดียวนี่คัดได้เลยแบบสวยมาก
นี่มีรีวิวเลยจ้ะ
อุ้ยแม่ตัวตัวนั้นน่ะวิไม่ ไม่ได้แยกออกมาเลยอ่ะไม่ได้แยกออกมาให้เลยนะคะเพราะว่างานแบบตู้เข้ามาน้อยมากเลยอ่ะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปิดให้นะ
สองลูกเหลือหนึ่ง
อืม มาน้อยมากเลยอ่ะพี่ป้ายโกดป้ายโกดเอาลูกต่อไปเดี๋ยววิเปิดกางเกงสเวตเตอร์ให้ ขายดีมากเลยอ่ะนี่จะบอกว่าเนี่ยไปหาซื้อในตอตออุ้ยหาย เขาแย่งแย่งกันแบบว่าแย่งกันมันมากเลย เอฟ ไม่ทัน เอฟ ไม่ทันเลยลูกค้าอุ้ย
สนใจเสื้อคอตตอนแฟชั่น
เอ้ยอันนี้สวยมากเลย สนใจเสื้อ cotton แฟชั่นหญิง อุ้ย cotton แฟชั่นหญิง